วันนี้ผมพาดูรถเข้าใหม่บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ นี่คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รถหมดสัญญาเช่าครับ ประวัติศูนย์ครบถ้วนนะครับ ใช้งานจริงแค่ สาม ปีเท่านั้น แต่ราคาตอนนี้เนี่ยหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เลขไมล์ประมาณ แสนหก ตรวจสอบได้ทุกจุดครับ ได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลย สภาพสวยงามครับผม คันนี้นะครับ ภายในเป็นสีดำล้วนครับ ดูแลรักษาง่ายครับ ออปชั่นครบ เป็นรุ่น G เบาะหนัง ปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบนะฮะ เหมาะกับคนที่อยากได้รถดีๆ ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันนะฮะ ดูแลรักษาง่าย แล้วก็คุ้มสุดในงบไม่เกิน ห้าแสน นะครับผม อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปชมคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้จะพามาชม Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้ไมล์ประมาณ แสนหก ครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ คันนี้คือรถหมดสัญญาเช่าครับผมใช้จริงแค่ สาม ปีเท่านั้นครับ ประวัติศูนย์เนี่ยชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม และที่สำคัญราคาหายเนี่ยจากป้ายแดงเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผม ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้นะฮะ หรือว่าอยากให้ผมหารถรุ่นอื่นเพิ่มเติมนะครับผมทักหาผมได้เลยนะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลย ผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนครับผมตั้งแต่ดูรถจัดไฟแนนซ์ไปจนถึงส่งมอบรถเลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถคันจริงกันเลยนะฮะว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม คันนี้นะฮะมีการล้างมาแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่ยังไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ นี่คือสภาพเข้าใหม่จริงๆนะครับผมนะฮะสภาพสวยงามเลยนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงาน กันชนด้านหน้าสภาพสวยครับ ไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักใดๆมานะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตมากขึ้นครับผม สำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้ช่วงล่างใหม่นะ ที เอ็น จี เอ อิสระปีกนกนะช่วงล่างนุ่มขึ้น เก็บอาการพื้นผิวท้องถนนได้ดีมากขึ้นครับ ตัวระบบไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบระบบโปรเจคเตอร์เรย์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟท้ายเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะหรือว่าการแกะซ่อมมานะครับผม นี่ครับดูสภาพโคมไฟเดิมๆของตัวรถได้เลยนะฮะ สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะฮะเส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันทุกอย่างคมสวยชัดเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะสีบางๆนะฮะไม่ได้มีการกลับส่งกลับสีหรือว่าถอดฝากระโปรงนำไปทำสีมานะครับผมส่วนตัวกระจกด้านหน้านะฮะกระจกบังลมตัวนี้นะฮะแน่นอนครับเป็น part เดิมโรงงานปั๊มโลโก้โตโยต้าแบบนี้อยู่ชัดเจนนะครับส่วนภาษีคันนี้นะครับผม หมดปี หกเก้า นะครับผมปี หกเก้า เดือนกรกฎาคมนะฮะได้ที่เป็น เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่พอดีเขาถอดกรอบป้ายทะเบียนไปเดี๋ยวเขาจะไปสปารถนะครับผมนะฮะทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง นะสำหรับคันนี้นะครับผมสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้แอดไลน์ได้มีไฟแนนซ์ออกไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมนะฮะดูเส้นสายด้านข้างผิวพรรณเหลี่ยมสันตรงนี้ก็คมสวยชัดเช่นเดียวกันครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะแล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งนี่คือสภาพรถเข้าใหม่ที่ ยังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพสปาอยู่นะครับ มาดูกันต่อนะในส่วนของด้านแก้มแบบนี้นะครับนี่ฮะ ขอบของเขาชิดๆหน้าสนิทแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีการชนนะฮะหรือว่ามีการกระแทกหนักเข้ามานะครับ ล้อเดิมขอบ สิบหก นิ้วนะฮะสภาพสวยงามรอยเบียดไม่มีให้เห็นนะฮะส่วนตัวยางเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนครับเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ นะฮะได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า นี่ครับสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือเลย ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนยางและสำหรับคันนี้นะครับผม ซุ้มล้อเดิมๆนะฮะนี่ครับมันจะมีรอยฝุ่นไปบ้างนะครับ แต่ว่าทุกคนมั่นใจว่าคลิปนี้นะฮะผมพาชมแบบเรียวๆเลยนะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอน ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะมีการสปาล้างรถให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะฮะกระจกมองข้าม พร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มือจับเป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมกุญแจ Smart Entry ปลดล็อกรถนะฮะแตะตรงนี้ได้เลยนะใช้งานง่ายครับผม มาสำหรับภายในครับภายในเนี่ยเป็นจุดเด่นเลย ก็คือภายในโฉมเนี่ยจะเป็นภายในสีดำเบาะหนังสีดำนะครับผมสภาพสวยงาม เบาะผู้โดยสารเบาะผู้ขับขี่นะครับผมด้านหน้าสภาพสวยงามยังตึงยังแน่น ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ใช้งานกันต่อยาวๆนะครับผม ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับหนังลอกไปแล้วตามการใช้งานเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองของ Altis ทุกคันนะครับ ถ้าคันไหน เช็คแล้วหนังไม่ลอกแสดงว่าคันนั้นหุ้มหนังมาให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวคันนี้นะฮะจะมีการหุ้มหนังพวงมาลัยให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเราขายรถที่ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับผม นะฮะมีปุ่ม push start อ่าขอแค่ปุ่มรับสายวางสายตรงนี้ได้นะครับ ส่วนปุ่ม push start เนี่ย จะอยู่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่นะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับก็ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ส่วนตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลตัวเลขแบบอ่าตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับ ปรับออโต้ได้ด้วยนะครับผม เนี่ยฮะเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีด ตรงนี้ก็สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้ สภาพสวยครับภายใน เนี่ยฮะสภาพไม่โทรมไม่ช้ำเลย เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เนี่ยครับเสียงเครื่องยนต์ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดก๊าซมานะครับนี่ฮะสภาพสวยเลยนะคันนี้ นะฮะดูเลยครับซอกน็อตเดิมนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะรอยสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ กระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้สี่บานเลย มีเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมนะฮะ นะฮะดูได้เลยครับตามซอกน็อตเนี่ยยังคมยังสวยประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อม สติกเกอร์มอกเดิมเลยนะนี่ฮะสติกเกอร์เดิมนะฮะอันนี้เดิมหัวน็อตไม่ขยับครับนะฮะไม่มีรอยครูด นะฮะสภาพภายในสวยครับผมนะฮะคันนี้แนะนำเลยราคาหายจากป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรถใช้งานแค่ สาม ปี ป้ายแดงเนี่ยเกือบ เก้าแสน นะครับวันนี้จัดในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะสำหรับลูกค้าที่ ประวัติเครดิตดีนะครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับหรือว่าอยากจะดาวเพิ่มก็ได้นะครับจะได้ค่างวดถูกลงนะครับ นี่ฮะสภาพภายในสวยครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายครับนั่งสบายครับ มีมาพร้อมช่องแอร์แถวสองตรงนี้ให้ด้วยนะครับนะฮะเย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนครับ สภาพตัวรถเพดานสวยสะอาดสะอ้านครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวาสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำ จุดสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะฮะ ซอกน็อตตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบครับนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดอย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวคันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถอีกทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะฮะจาก inspector จากบริษัทชิคนะครับมั่นใจได้เลยครับว่าพวกนี้เขาตรวจละเอียดแน่นอนครับพวกเครื่องพวกเกียร์พวกอ่าในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับตรวจให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีเป็นไฟล์เอกสารนะฮะก็ผมก็จะส่งให้ลูกค้าดูหรือว่าจะส่งให้ไฟแนนซ์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์ต้องขอผลตัวรถนะครับเขาก็อยากจะจัดไฟแนนซ์กับรถที่มีคุณภาพใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ารถคันไหนนะฮะชนหนักหรือว่าไปใช้แล้วมีปัญหาครับ เจ้าของนะฮะซื้อไปแล้วไม่ผ่อนต่อนะฮะมันใช้งานไม่ได้ไม่ผ่อนต่อหนี้เสียเอาเข้าอ่าไปขายทอดตลาดไม่ได้ราคาเช่นเดียวกันนะฮะต้องบอกได้เลยว่ารถมือสองของเรามาตรฐานสูงขึ้นแน่นอนนะครับ นะครับด้านหลังเนี่ยไฟเบรกสภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้อยู่ครบนะโลโก้เดิมเลยไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าถูกแกะนำมาทำสี เนี่ยไฟเบรกฝั่งนี้สภาพสวย นะฮะด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนครับกระจกเดิมโรงงาน Toyota แบบนี้ชัดเจนนะฮะกระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีอุบัติเหตุมานะครับนะฮะส่วนตัว หลังคาตัวรถสีเดิมบางๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการพลิกคว่ำหรือว่ารถไปกลับหัวมานะครับ ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างขวางตามสไตล์ Altis อยู่แล้วนะครับนะครับภายในนะฮะโครงสร้างเดิมๆโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน นะฮะภายในถือว่ากว้างเลยครับ ดูโครงสร้างส่วนรายละเอียดด้านในนะครับล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยคราบสนงสนิมนะฮะให้กังวลใจหรือว่ารอยโป๊รอยถูกทำสีมา อันนี้เป็นซีลซิลิโคนเดิมนะฮะจะเป็นจากโรงงานอยู่แล้วนะครับนะฮะเป็นทุกคันต้องบอกได้เลยว่าเรามี Altis ให้เลือกมากกว่า ห้าสิบกว่าคันตอนนี้นะครับผมสามารถมาดูเปรียบเทียบกันได้เลยแต่ที่ผมหยิบคันนี้มาเพราะว่าอยากจะแนะนำนะฮะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าราคาขายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นะฮะตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิม ซีลฝากระโปรงเดิม ไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะไทยโคยโตะ น็อตฝาท้ายเดิมไม่มีรอยขยับครับนะฮะฝากระโปรงด้านหลังเดิมครับไม่ได้มีการขยับการเปลี่ยนมานะฮะไฟเบรกด้านหลังเดิมไทยโคยโตะ น็อตคมสวยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับ ตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมนะครับนี่นะฮะ ตะเข็บเดิมนะฮะท้ายเดิมครับไม่ได้มีการชนหนักหรือว่ากระแทกหนักเข้ามานะครับนี่ฮะปิดสนิทสนิทแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้ สม่ำเสมอกันเช่นเดียวกันสีตัวรถไม่ซีดไม่จางนะครับผมนะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคันนี้จะมีการขัดทรงขัดสีให้เพิ่มเติมอีกทีนึงแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปทำสีเยอะนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าสีเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำสีเยอะในอนาคตเนี่ยสีมันจะเพี้ยนแล้วสีมันจะซีดนะมันไม่สวยนะครับผม เนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานซีลประตูเดิมนะฮะตัวรถก็สภาพไม่โทรมไม่ช้ำเลย ซอกเดิมแห้งๆสวยๆครับ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยเยิ้มจากการถูกซ่อมหรือว่าการถูกทำสีครับ นะฮะโครงสร้างคันนี้นะฮะเดิมแน่นอนครับนะฮะคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะจำอีกทีว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมา เนี่ยฮะดูสภาพเลยนะครับ คัดสภาพมาให้แล้วนะครับนะฮะของบริษัทเราคัดสภาพมาให้แล้ว ประวัติชัดเจนครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าครับ เนี่ยหัวน็อตคมๆสวยๆปั๊ม บี หนึ่ง เดิมๆโรงงานคมๆเลยแผ่นเพจตัวรถเดิมนะครับก็เป็นรถผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ครับเดือนผลิตแล้วก็ปีผลิตพวกเลขตรงนี้มันก็จะตรงกับตัวเล่มแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ตรงกับเล่มเนี่ยมันไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อน นะฮะของเราก็คือทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ครับ เนี่ยไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะซอกเดิมแห้งๆสวยๆ นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับราคาลงจากป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมสวยน่าใช้อยากจะแนะนำกันนะสำหรับคันนี้กับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนครับ มาเดี๋ยวถัดมาครับมาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนี่ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญของตัวรถเลยนะครับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะขับดีประหยัดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับก็จะเห็นได้เลยว่ายังมีคราบฝุ่นอยู่บ้างนะครับก็วันนี้ผมพาชมสภาพแรกรับก่อนนะครับผมนะฮะเครื่องก็แห้งสนิทครับไม่มีเยิ้มครับผมนะฮะไม่มีเยิ้มเลยน็อตซุ้มต่างๆก็ไม่มีรอยแกะนะพวกฝาสูบน็อตเดิมนะฮะสภาพสวยประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ทุกระยะนะครับผม นะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะออกไป นะส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม นะฮะดูได้เลยฝั่งนี้ก็ น็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับ ด้านในเช่นเดียวกันซอกเดิมนะฮะรอยอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผม ปั๊ม อาร์ หนึ่ง หนึ่ง อาร์ คมๆสวยๆนะฮะน็อตหัวน็อตยังคมยังสวย ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะนี่ครับ นะรูกลมคมกริบทุกจุดนะครับผม นะสำหรับจุดเด่นของรถคันนี้เลยที่ผมจะอยากจะบอกนะครับก็คือได้เป็นรถหมดสัญญาเช่าครับใช้งานเพียงสามปีเท่านั้นครับผมนะประวัติการบริการศูนย์ก็ครบเลย ราคาเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะครับผมเกือบ เก้าแสน เลยได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทั้งสี่เส้นเลยภายในสีดำดูแลรักษาง่ายรุ่นนี้เป็นรุ่น G Option ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม เครื่องยนต์ก็เป็นเบนซินนะฮะดูแลรักษาง่ายซ่อมถูกไมล์แท้ตรวจสอบได้แน่นอนครับคันนี้เหมาะกับใครนะครับก็คนที่อยากได้รถเก๋งคุณภาพดีคุ้มค่าใช้นานๆนะฮะไม่ต้องจุกจิกหรือว่าคนที่วิ่งออกต่างจังหวัดเพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก เนี่ยถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับผมครอบครัวที่อยากได้รถใช้งานนานๆนะครับไม่กินน้ำมันเยอะก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าคนที่ต้องขับไปทำงานทุกวันเลยนะครับผมไม่อยากแบบลุ้นต้องเรื่องต้องลุ้นเรื่องซ่อมนะครับผมหรือว่า คนที่เริ่มต้นซื้อรถคันแรกอยากได้รถดีราคาคุ้มก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มนะสำหรับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับผมนะฮะราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับถ้าชอบคันนี้ครับทักหาผมได้เลยนะครับผมดูแลให้เองนะครับผมตั้งแต่เลือกรถจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถถึง มือคุณนะหรือว่าส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับมีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ